ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Turbo on Board กันอีกครั้งครับ นั่นที่การแข่งขัน One Piece Card Game Weekly Battle ครับ ระหว่างคุณ PKP ที่มาพร้อมกับ Leader S และคุณกิตที่มาพร้อมกับ Leader หนวดขาวครับ โดยเริ่มหนึ่งด้งครับ เริ่มที่คุณ PKP ลงบาร์กี้และหยิบเป็นจักรพรรดิเพลิงแล้วผ่านเลยครับ เข้า turn คุณกิตครับ เปิดสองด้งครับ จะลงเป็นอิโชเหมือนกันหรือเปล่าครับ มันใบ search ของ deck นี้ครับ แล้วลงเป็นอิโชครับความสามารถคือเปิดห้าใบหยิบโจรกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวได้หนึ่งใบครับ ต้องดูว่าจะหยิบเป็นขาบุกหรือจะได้เป็นขารับครับ อาจจะหยิบเป็นมัลโก้หรือจะหยิบเป็นเอสหรือว่าหาพ่อครับ ต้องดูครับว่าจะหยิบเป็นหนวดขาวคอร์สเก้าหรือเปล่าแล้วหยิบเป็น เอส ครับ ตัวรัดคอร์สเจ็ดครับ โดยความสามารถของหนวดขาวเนี่ยบอกว่าเมื่อจบ turn ต้องหยิบ life take life ใบหนึ่งขึ้นมือทุก turn ครับ แต่แลกกับการที่มี life หกแล้วก็ยืน หกพัน ครับ แต่ลงเป็นอิโชอีกตัวหนึ่งแล้วหยิบเป็นสปีดจิลครับวานิลาคอร์สสี่ของในนี้แล้วผ่านเลยครับ take life หนึ่งใบครับ เข้า turn คุณ PKP ครับสองด้งมาที่มาพร้อมกับ Leader S โดยความสามารถของ S เนี่ยบอกว่าเมื่อทิ้งอีเวนต์หนึ่งใบบวกให้ Leader หนึ่งพัน ครับเรียกว่าเป็นตัวสายเวทครับ ทิ้งอีเวนต์เพื่อเพิ่มพลังตัวเองไว้ปิดเกมหรือไว้ต่อเลือดของฝั่งหนวดขาวครับ แต่เข้าสามตรงแต่ลองดูครับว่าจะ search หรือว่าจะเล่นตัวอะไรหรือจะใช้อีเวนต์เพื่อโจมตีครับ ดูจากการคิดอาจจะตรงหาตัว search หรือเปล่าครับ เพื่อเติมมือหรือว่าจะอัดตีไปเลยครับ เพราะว่ามือหนวดขาวตอนนี้ก็เยอะแล้วนะครับ ไป search เงินแรกสองใบจ่วยหนึ่งก็สามใบครับติดเป็น เจ็ดพัน ครับ ตีใส่ leader หนวดขาวนะครับ แล้วคุณกิต take ขึ้นไปเลยครับทำให้เหลือสี่ life ครับ แต่ก็ได้เติมมือไปเล่นกันท้ายเกมได้ครับ นี่คือข้อดีของ deck หนวดขาวเลยครับ คือสามารถมือเยอะแล้วไปเล่นท้ายเกมครับ เป็น deck เก่งท้ายเกม เป็น deck meta เลยครับ แล้วคุณ PKP ผ่าน turn เลยครับ เข้า turn คุณกิตครับสี่ด้ง ต้องดูว่าจะลงเป็นเอา leader ตีตอดมือกันครับ ตีเข้า leader S ครับ คน PKP ต้องการ สองพัน เพื่อกัน life นี้และเลือกที่จะ take ไปเลยครับ แต่คุณกิตลงเป็นเวลาข้อสี่ครับ Speed Gel แล้วผ่านเลยครับ take life ครับทำให้ life เหลือสาม เข้า turn คุณ PKP ครับห้าด้ง ต้องดูว่าจะต้องลงเป็น character มาเล่นบ้างหรือเปล่าครับ ไม่งั้นบอร์ดจะค่อนข้างตามครับ เพราะว่าฝั่งคุณกิตเนี่ยมีเวลาคอสสี่มายืนตั้งตี หกพัน ทุก turn เนี่ยก็คุณ PKP ต้องการ สองพัน ทุก turn นี่ค่อนข้างหนักครับ ลองดูว่าจะเป็นใบเสิร์ชหรือเปล่า ระหว่างนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์ร้านการ์ดเกม Turbo on Board ย่านท่าอิฐนนทบุรีครับ เชิญมีการแข่งขัน One Piece Card Game และ Union Arena ทุกวันพฤหัสศุกร์ครับ เรียนเชิญทุกคนที่รับชมคลิปครับ ถ้าเกิดว่าว่างหรืออยู่ใกล้ๆกันก็มาเล่นด้วยกันได้ครับ เป็นเชิงสนุกสนานครับ ไม่ซีเรียสอะไรเท่าไหร่ครับ เรียกว่าเฮฮาปาจิงโกะกันเลยทีเดียวครับสำหรับร้านนี้ครับ จะเข้าสู่เกมครับ คุณ พี เค พี ต้องดูและจัดเป็นสามด้งครับ แปดพัน ตีเข้า leader หนวดขาวเลยครับ โอ้โห เรียกว่าจะไม่ลงตัวหรือว่าจะลงเป็นบาร์กี้หรืออิโชไว้เสิร์ชเพื่อการเพิ่มและคุณกิต take เลยครับ ทำให้ life ของคุณกิตเหลือแค่สองครับ ในขณะที่ตอนนี้เพิ่งมีแค่สี่ด้งแล้วผ่านเลยครับ คุณ พี เค พี เข้า turn คุณกิตครับ เปิดหกด้งครับ นะครับ ดูว่าต้องเป็นอะไรละ ห้าด้งอย่างนี้อาจจะเป็นเมาโก้ เอส อาร์ หรือเปล่าครับ และเอาไว้ลาคอสสี่ครับ ตีหกพันครับ ขอมือสองพันซึ่งแล้วจ่ายเป็นอีเวนต์สองพันครับ เป็นเลดฮอคครับ เค โอ สี่ สามพันได้ตัวหนึ่งแล้ว เค โอ เป็นโชว์เลยครับ โอ้โห แล้วคุณกิตเอา leader เลยขอตีอีกทีนึงครับ ขออีกสองพันครับ หรือว่าจะยอมการ์ด หรือว่าจะ take ครับ เพราะว่า life ตอนนี้ก็ยังนำอยู่ สี่ต่อสอง life ครับ ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน เพราะว่าจบ turn นี้เนี่ย ฝั่งคุณกิตก็จะเหลือแค่ life เดียวแล้วครับ แต่คุณ พี เค พี รับเลยครับ เหลือสาม life แล้ว คุณกิตลงเป็นจัสครับ วอลลิลาหกพัน เอ้ย วอลลิลาแปดพันครับ ขออภัย มายืนขู่บอร์ดแล้วผ่านเลยครับคุณกิต แล้วมีวอลลิลาสองตัวเลยครับ ฝั่งคุณกิต แปดพันกับหกพัน ทุก turn อย่างนี้นี่คุณ พี เค พี ต้องการหนักจริงๆครับ หรือไม่ก็ต้องหาทางเคลียร์สองตัวนี้ออกไปแล้วครับ ไม่งั้นจะต้องโดนตอด แปดพัน หกพัน หกพัน สาม wave อย่างต่ำทุก turn นี่ค่อนข้างหนักเลยครับ แล้วคุณ พี เค พี ตอนนี้มีเจ็ดด้งครับ ดูว่าจะเล่นอะไรครับ อาจจะลงเป็น S Character หรือเปล่ามารัดเพื่อเอาวานิลาคอสสี่ให้ตายไปก่อนครับ ลองดูครับว่าคุณ พี เค พี จะเล่นยังไงครับ ตอนนี้เพราะว่าบอร์ดค่อนข้างตามอยู่เยอะเลยครับ แต่นี่เป็น deck สายเพชรแล้วจ่ายเจ็ดด้งครับ เป็นจักรพรรดิเพลิงครับ ความสามารถคือ เค โอ Character แปดพัน ครับ แล้วถ้าเกิดว่า leader เป็น Portgas D.Ace ก็บวกพลังอีก สามพัน แล้วก็ได้ double attack ด้วยครับ และใช้ความสามารถของ S ครับ จ่ายเป็น Happy Punch เป็น สี่ อีกพันหนึ่งเป็น เก้าพัน ครับ ตีใส่ leader ครับ แถม double attack ด้วยครับ และคุณกินได้ที่จะรับเลยครับ เพราะว่า life มีแค่หนึ่ง ต่อให้ double attack ไปเนี่ย life ก็จะเหลือแค่ศูนย์นะครับ ต้องตีปิดอีกทีหนึ่งเท่านั้นนะครับ และคุณ พี เค พี ผ่านนะครับ เข้า turn คุณกิตครับ แปดด้งนะครับ แต่ life เนี่ยศูนย์แล้ว แต่มือมหาศาลเลยครับ สามารถเล่นการ์ดท้ายเกมได้ค่อนข้างเยอะอยู่ครับ จะแยกเป็น สี่ สอง สอง อย่างนี้ อาจจะลงเป็นเมาโก้เพื่อมา save turn หน้าครับ แล้วเอาเวลา หกพัน ครับ ตีขอมือ สองพัน ก่อนครับ และคุณ พี เค พี ให้เป็นโอทามะครับ และคุณกิตลงเอาโหนดขาวตี leader ตีครับ และคุณ พี เค พี take เลยครับตอนนี้ ทำให้ life เนี่ยเป็น สองต่อศูนย์ เดี๋ยวคุณกิตใช้ไวเบนไพเรตครับ ความสามารถคือเปิด ห้า หยิบกลุ่มจะสั่นหนวดขาวได้เหมือนไเหมือนอิโชครับ แต่เป็นเวอร์ชันอีเวนต์แค่นั้นเองครับ ไม่ได้มีตัวลงเหมือนอิโชครับ และหยิบเป็นเมาโก้คอร์สสี่มานะครับ ใบเก่งอีกหนึ่งใบเก่งของ deck นี้ครับ เรียกว่าเป็น blocker ที่ตายยากมาก เรียกว่าจะแทบที่สุดในเกมนี้แล้วครับ สำหรับเมาโก้ครับ และอีกหนึ่งจะใช้เป็นอะไรครับ ตอนนี้แยกสีตรงนั้นน่าจะลงเมาโก้ แล้วลงเป็นอีกโชว์อีกตัวหนึ่งครับ เปิดห้าใบหาอีกตัวหนึ่งครับ ต้องดูว่าจะเล่นเป็นขาบุกหรือขารับครับ แต่ดูจากการปูอย่างนี้น่าจะต้องปูเป็นขารับแล้วครับ และหยิบเป็นเมาโก้อีกตัวหนึ่งครับ โอ้โห เรียกว่าเมาโก้บนมือสองตัว แล้วลงเป็นเมาโก้เลยครับ จ่ายสีด้งลงเมาโก้ blocker ครับ เดี๋ยวสองด้งแล้วผ่านเลยครับ เข้า turn คุณ พี เค พี ครับ รอบนี้เก้าด้งแต่ไม่มี character เลยครับ มีแค่บาร์กี้ยืนอยู่ตัวเดียวครับตอนนี้ ลองดูว่าคุณ พี เค พี จะเล่นหรือเคลียร์บอร์ดฝ่ายตรงข้ามยังไงครับ ไม่งั้นเนี่ย บอร์ดฝ่ายตรงข้ามมีสี่ตัวถึงจะเป็นตัวเล็กสองตัวก็จริงแต่คุณกิตก็สามารถอัดด้งเพื่อตีตอดมือได้เรื่อยๆครับ และใช้หนึ่งครับลงเป็นบาร์กี้อีกตัวนึงครับ เปิดห้าหาอีเวนต์สีแดงใบหนึ่งครับ ลองดูว่าจะหยิบเป็นอีเวนต์อะไรครับ ต้องเติมมือครับ คุณ พี เค พี ต้องหาอีเวนต์เติมมือนะครับ ว่าจะหยิบเป็นอีเวนต์อะไรครับ เพราะว่า life ของฝั่งคุณกิตเนี่ยมีอยู่ศูนย์ก็จริงครับ แต่ยังมีเมาโก้ครับยืนค้ำบอร์ด แล้วก็ยังมีมือของฝั่งคุณกิตที่เป็น leader ของเขาค่อนข้างเยอะอยู่แล้วครับ ซึ่งนั่นจากที่คิดน่าจะเป็นการ์ดแล้วเปิดด้งอีกสองเนี่ย อาจจะเป็น Radical Beam หรือเป็น card point ไว้เพิ่มได้อีกครับ ซึ่งค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ ต้องตีอัดแบบมหาศาลเท่านั้นครับ ถึงจะจบหมวดขาวตัวนี้ได้ครับ โอ้โห เรียกว่าคุณ พี เค พี คิดหนักเลยครับตอนนี้ เพราะว่าจะหยิบอะไรตอนนี้ก็ส่งผลต่อเกมหมดแล้วครับ แต่ดูจากที่คิดอาจจะหยิบเป็นอีเวนต์ใบเล็กๆ หรือไม่ก็อีเวนต์เพิ่มเลือดแล้วครับ เพราะว่าต้องดูว่าจะเล่นขารับหรือขาบุกมากกว่าครับ และหยิบเป็นไฟฟิตครับหมัดเพลิงครับ อาจจะอย่างนี้อาจจะไปเล่นเป็นขาบุกแล้วครับ ต้องเคลียร์ character ฝ่ายตรงข้ามครับ ไม่อย่างนั้นตอนนี้ตัวเองจะเล่นยากครับ เพราะว่าไม่มี character เล่นเลยครับ และแยกเป็นสามอย่างนี้อาจจะเก็บไว้ใช้ไฟฟิตแล้วครับใบหนึ่ง อาจจะต้องการเคลียร์วลิลาคอสี่หกพันตัวนึงครับ แล้วก็อาจจะอัดเมาโก้ครับ แต่ก็ต้องหาทางลดก่อนครับ เพราะว่าความสามารถของไฟฟิตเนี่ย สามารถ เค โอ ตัว ห้าพัน แล้วก็ สี่พัน ได้อย่างละหนึ่งใบ แต่แลกกับการทิ้งอีเวนต์หนึ่งใบด้วยครับ ต้องดูว่าจะเล่นยังไงครับ เพราะว่า ไม่งั้นบอร์ดของหนวดขาวจะนำอยู่อย่างนี้แล้ว กลายเป็นฝั่งคุณ พี เค พี ต้องมาคิดขากันแทนนะที่ตัวเองต้องเล่นขาบุกครับ เอาละครับ สาม สาม สอง อย่างนี้ครับ ต้องหาตัวลบพลังมาเล่นก่อนครับ ไม่งั้นจะเล่นยากมากครับตอนนี้ จะจ่ายเป็นสองครับ ลงเป็นกางเขนเพลิงครับ ลบ สี่พัน ไคเตอร์ แล้วลบเป็นสปีดจิลครับ ทำให้เหลือ สองพัน ครับ จะใช้เป็นไฟฟิตครับ หมัดเพลิง เค โอ ใส่เวลาคอสี่ แล้วก็ เมาโก้เลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เปิดทางแล้วครับ เมาโก้ตัวนี้ตายเนี่ยทำให้ สามารถตีเข้าฝั่งหนวดขาวที่ไม่มีไลฟ์ได้แต่ คุณกิตก็ยังมีมือกันเยอะอยู่ดีครับ ตอนนี้ต้องคิดแล้วครับว่าจะ เลือกที่จะปล่อยเมาโก้ตัวนี้หรือว่าจะรักษาเมาโก้ตัวนี้ไว้ครับ เพราะว่าความสามารถของเมาโก้เนี่ยบอกว่า เมื่อ เค โอ สามารถทิ้ง character กลุ่มหนวดขาวหนึ่งใบ และสามารถชุบตัวเองกลับขึ้นมาในสภาพ rest ได้ครับ และเลือกที่จะจากนี้น่าจะเป็นการชุบครับและทิ้ง S ครับ และชุบเป็นเมาโก้กลับขึ้นมาครับ แสดงว่าไม่อยากเสียเมาโก้ตัวนี้จริงๆครับ แต่ก็ทำให้ฝั่งคุณ พี เค พี อาจจะเปลี่ยน way เป็นการตีตอดมือเมาโก้แทนครับ เพราะเมาโก้ยืนแค่ ห้าพัน ครับ ไม่ต้องเขย่งตีเหมือนกัน ยัดด้งหนึ่งเพื่อไปตี leader หนวดขาวที่ยืน หกพัน ครับ และกับการที่ได้มืออย่างละใบเหมือนกัน แต่ก็ คุ้มค่ามากกว่าครับ เพราะว่า ทำให้ได้มือถึงสองใบครับ ถ้าเกิดว่ายัดใส่บากี้และยัดใส่บากี้ครับ เป็น ห้าพัน ตีใส่เมาโก้ครับ ฝั่งคุณกิตขอพันเดียวหรือว่าจะได้จะทิ้งหนึ่งใบครับ ลองดูนะครับว่าจะเล่นยังไงครับ เดี๋ยวยังคิดจะทิ้งเป็นคิงดิวครับ แล้วเอาเอสตีตอดมือครับ ขออีกหนึ่งพันครับ หรือว่าจะใช้เป็นอีเวนต์ จะใช้เป็น guard point ครับ บวก สามพัน ฝั่งคุณ พี เค พี เนี่ยหนึ่งดงแล้วผ่านเลยครับ เข้า turn คุณกิตครับ สิบด้งแล้วครับ แล้วมืออีกค่อนข้างเยอะครับ ลองดูครับว่าจะเล่นยังไงแหละ จากที่คิดก็ลงเป็นมาแล้วครับ ใบเก่งของ deck นี้ครับ หนวดขาวคอร์สเก้าครับ ความสามารถคือบวก leader สองพัน แล้วก็ไม่ต้อง take life ครับ ถ้าเกิดว่า เป็น leader หนวดขาวครับ และหนวดขาว แปดพัน ตีเข้า leader เลยครับ คุณ พี เค พี ต้องจ่าย สี่พัน และเลือกที่จะ take ครับ life เหลือหนึ่งแล้วผ่าน turn เลยครับ โดยความสามารถของหนวดขาวที่บอกว่าบวก สองพัน เนี่ย คือบวกข้าม turn นะครับ ทำให้ turn นี้บวกหนวดขาวของ leader ของฝั่งคุณกิตยังยืน แปดพัน อยู่ครับ โดยที่ยังมีเมาโก้ยืนค้ำบอร์ดด้วยครับ เอาละครับ มาดูครับว่าจะเล่นยังไงครับฝั่งคุณ พี เค พี ครับ ระหว่างนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์ร้านการ์ด Turbo on Board ครับ ยานท่าอิฐนนทบุรีครับ มีการแข่งขัน One Piece Card Game แล้วก็ Union Arena ทุกวันพฤหัสศุกร์ครับ เรียนเชิญทุกคนที่ดูคลิปคลิปนี้มาได้ครับ เฮฮาสนุกสนานให้ฮาปาจิงโกะแน่นอนครับสำหรับการแข่งขันร้านนี้ครับ ไม่ซีเรียสครับ แต่เขากลับสู่เกมครับพิน พี เค พี ครับ ลงเป็นอิโชครับ เปิดห้าใบหากลุ่มโจรสลัดหนวดขาวหนึ่งใบครับ ลองดูว่าจะหยิบเป็นอีเวนต์หรือ character มาเล่นครับ ดูจากการดูนานขนาดนี้อาจจะหยิบเป็นอีเวนต์เพื่อปิดแล้วครับ ไม่งั้นเธอน่าจะโดนหนวดขาวของฝั่งนู้นเนี่ยโถมมาสอง wave ซึ่งค่อนข้างหนักครับ มือกาดอาจจะไม่พอก็ได้ครับ พี เค พี คิดหนักเลยครับ เพราะว่าตอนนี้บอร์ดยังตามอยู่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ต่อให้ life นำอยู่ก็จริงครับ แต่หาทางปิดค่อนข้างยากครับ เพราะคุณกิตมีมือค่อนข้างเยอะครับ ทำให้คุณ พี เค พี ต้องคิดว่าเป็นการ์ดค่อนข้างสูงนะครับ ต้องตีอัดค่อนข้างสูง แล้วก็บวกกับ leader ตอนนี้ยืน แปดพัน ด้วยเนี่ย โอ้โห เรียกว่าต้องเขย่งตีแบบสุดๆเลยครับ ถ้าเกิดว่าจะต้องการปิด แต่ก็ยังมีเมาโก้อีกครับ เมาโก้ blocker ตัวนั้นที่ยังยืนค้ำบอร์ด แต่ทำให้ต้องตีถึงสอง wave ครับ หรือไม่ก็ต้องหาทาง เค โอ ครับ แล้วหยิบเป็นกางเขนเพลิงครับ อยู่จากท่าต้องหาทางปิดแล้วครับตอนนี้ แต่จ่ายหนึ่งครับ ลงเป็นอิโชอีกใบหนึ่งครับ เปิดค่าหากลุ่มโจรสลัดบนขาวอีกใบหนึ่งครับ อาจจะหาเป็นอีเวนต์หรือไม่ก็หา blocker มาเล่นครับ อาจจะหาเป็นเมาโก้เหมือนกันครับ เพื่อมายืนให้ตัวเองยังรอดใน turn ต่อไปครับ เพราะว่าเมาโก้จะได้ยังไม่ตายแล้วก็ยังสามารถเล่นใน turn ต่อไปได้อีกครับ แต่ก็ต้องดูด้วยนะครับว่าจะเล่นยังไงครับ เพราะว่าตอนนี้เหลือแปดด้งแล้ว ต้องเลือกเลยครับ ตอนนี้ว่าจะหาทางกันเพื่อเล่นใน turn ต่อไป หรือว่าจะเลือกที่จะปิดเลยครับ เพราะว่าถ้าปิดก็ค่อนข้างสูงครับ ต้องอัดค่อนข้างสูงเลยครับ ไหนหยิบ ไหนหยิบมาเป็นซีเควครับ อาจจะใช้ combo กับกางเขนเพลิงเมื่อกี้นี้ครับ และจ่าย สองครับ เป็นกางเขนเพลิงครับ ลบใส่มาโก้เหลือพันเดียวครับ จะใช้เป็น ซีเควครับ เค โอ มาโก้เลยครับ คุณกิตต้องคิดแล้วครับว่าจะชุบหรือเปล่าครับ ต้องเสียมือหนึ่งใบหรือว่าจะปล่อยไปเลยครับ ตอนนี้ฝั่งคุณ พี เค พี เหลือห้าด้งด้วยครับ คุณกิตคิดหนักเลยครับ เพราะว่า เสียตัวนี้อาจจะ ต้องเสียบนมือหนึ่งใบได้อาจจะลบการ์ดบนมือครับ หรือว่าจะปล่อยไปเลยไม่ต้องการ์ดแล้วต้องหาทางจบ turn หน้าให้ได้ครับ เพราะว่าทั้งคู่ก็ไม่รู้มือกันและกันด้วยครับว่าฝั่งคุณ พี เค พี มี blocker หรือเปล่าครับ เขาก็ยังห้าด้งก็ยังเปิดสามารถลง เมาโก้ได้อยู่ดีครับ และเลือกที่จะปล่อยไปเลยครับ เอาแล้วครับคุณ พี เค พี ตอนนี้ไม่ฝั่งคุณกิตไม่มี blocker แล้วครับ และ จ่ายสองหรือเปล่าครับ ลองดูว่าจะเล่นยังไงครับตอนนี้ คุณกิตค่อนข้างหนักเลยครับ เพราะว่า leader ของฝั่งคุณกิตยืนอยู่ แปดพัน ครับ ยืนอยู่ค่อนข้างสูงเลยครับ และคุณ พี พี จ่ายเป็น ตุ๊กตาเพลิงครับ บวก สิบพัน ให้ leader ครับ และใช้อีกใบหนึ่งครับ เป็น แปดพัน ตอนนี้ เอส ยืน หนึ่งหมื่นสามพัน แล้วครับ เอาละครับ ตอนนี้แสดงว่าคุณ พี เค พี จะปิดแล้วครับ แล้วเป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน ครับ และใช้เทคความสามารถครับ ทิ้งเป็นการ์ด point เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน ตีใส่ leader ครับ คุณกิตขอ แปดพัน เหมือนกันครับ แต่มีต้องเปิดหลุมครับ ฉายเป็น Radical Beam ครับ สี่พัน ยังเหลืออีก สี่พัน ครับ โอธรรมะครับ อีก สองพัน ครับ และจ่ายเป็น การ์ดอีก สองพัน ครับ โอ้โห เรียกว่าการ์ดไหวด้วยครับ หนึ่งหมื่นหกพัน ครับ แล้วเข้าเธอคุณกิตสิบด้งครับ เอาละครับ ติดเป็น เจ็ดพัน ตีใส่ leader ครับ แต่คุณ พี เค พี มีการ์ดแค่บนมือแค่ใบเดียวครับ น่าจะการต้องการตอนนี้นั้นเรียกเป็นเทครับ เอาละครับ คุณกิตครับ น่าจะจบแล้ว ใช้เป็นซีเควครับ ลบ ลบครับ ใส่ หนวดขาวแล้วเอาคุณกิตเอาหนวดขาวตีปิดแล้วเป็น จบเกมเลยครับ เป็น ชัยชนะของฝั่งคุณกิตที่มาพร้อมกับ leader หนวดขาวเลยครับ กลายเป็นผู้ชนะใน สัปดาห์นี้ไปเลยครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่มารับชมด้วยครับ สวัสดีครับ